สวัสดีครับ จาก Juicer Club นะครับ วันนี้มาซื้อแอปเปิลเขียวนะครับ ที่ซุปเปอร์สโตร์แห่งหนึ่งนะครับ ผมไปหาลูกค้ามาแล้วลูกค้าบอกว่าแอปเปิลเขียวเนี่ยใกล้จะหมดแล้วครับ เพราะว่าที่เราเลือกซื้อเนี่ยจะเป็นแอปเปิลเขียวจากนิวซีแลนด์นะครับ เพราะว่าแอปเปิลเขียวจากนิวซีแลนด์เนี่ยครับต้องเรียนว่าเขามีรสชาติที่กลมกล่อมมากที่สุดนะครับ กลมกล่อมกว่าทางสหรัฐอเมริกา แล้วก็กลมกล่อมกว่าทางฝรั่งเศส แล้วช่วงนี้ก็จะมีแอปเปิลเขียวจากนิวซีแลนด์เข้ามานะครับ แต่เป็นช่วงปลายฤดูกาลแล้วนะครับ อีกประมาณสักไม่เท่าไหร่ แอปเปิลเขียวจากฝรั่งเศสก็จะเริ่มเข้ามานะครับ เชื่อไหมครับว่าแอปเปิลเขียวจากนิวซีแลนด์เนี่ยฮะ เวลาเราเอาไปทำน้ำผักผลไม้ครับ รสชาติจะออกหวานเล็กน้อยนะครับ รสชาติกลมกล่อมอร่อยมากเลยฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยต้องมาสต็อกไว้สักเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าแอปเปิลเขียวเนี่ยเป็นพื้นฐานของการทำน้ำผักผลไม้สกัดเย็นเลยนะครับ ถ้าเราได้แอปเปิลเขียวที่มีรสชาติกลมกล่อมออกหวานเล็กน้อย น้ำผักผลไม้เราก็จะอร่อยเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ วันนี้ผมก็ซื้อไป สิบ ถุงนะครับ ก็เท่ากับหนึ่งลัง ก็เหลือไว้คนอื่นเขาบ้างนะครับ แบ่งๆกันนะครับ เนี่ยฮะ ก็ยังเหลืออีกพอสมควรเลยนะครับ แอปเปิลเขียวเนี่ยครับ เราสามารถที่จะสต็อกได้เป็นอาทิตย์นะครับ เก็บไว้สักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ยังไม่เสียนะครับ แต่ผมเนี่ยโดยเฉลี่ยผมจะใช้วันละสองแพ็คนะครับ สิบถุงก็ใช้ได้สักประมาณห้าวันนะครับ อย่าลืมนะครับ ใครที่ชอบทานน้ำผักผลไม้สกัดเย็น เจอแอปเปิลเขียวจากนิวซีแลนด์ก็ซื้อติดตู้เย็นไว้บ้างก็ดีนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ